สวัสดีค่ะ ป๊อบจากเพจโตเต็มฟาร์มนะคะ วันนี้เราจะพามาดูฟาร์มไส้เดือนเล็กๆของเราค่ะ ฟาร์มไส้เดือนของเราเป็นฟาร์มไส้เดือนขนาดเล็กนะคะ มีประมาณ 100 กะละมังค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางนะคะ วางได้ทั้งหมด 72 กะละมังนะคะ ที่เราทำกันไว้ เราทำไว้ 6 ชั้นค่ะ แต่ละชั้นวางได้ 12 กะละมัง ข้างในนี้นะคะ ก็จะมีน้องๆไส้เดือนนอนสงบนิ่งกันอยู่ค่ะ ตอนกลางวัน เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ลองหาก่อนค่ะ ตอนนี้น้องๆจะมุดลงไปอยู่ข้างล่าง นี่ค่ะ ไส้เดือนที่เราเลี้ยงนะคะ จะเป็นไส้เดือนพันธุ์ AF ตัวเขาก็จะใหญ่ๆอ้วนๆนิดนึงค่ะ ในส่วนของชั้นวางนะคะ เราทำจากไม้เหลือใช้ค่ะ หลักๆแล้วก็คือจะเป็นไม้ไผ่ ส่วนเสาเราใช้ทั้งหมด 6 ต้นนะคะ จะเป็นเสาจากไม้ยูคาค่ะ ไม้ยูคาก็จะเป็นไม้เหลือๆจากที่เราทำบ้านเมื่อปีที่แล้วนะคะ ไม้ไผ่ก็จะเป็นไม้ไผ่แล้วแต่ที่จะหาได้ค่ะ พอดีที่บ้านมีต้นไผ่ด้วย หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยก็จะหาไม้ลวกก็ได้ หรือว่าอาจจะใช้เป็นไม้ยูคาต้นเล็กมาวางสลับไว้นะคะ เป็นชั้นได้นะคะ จริงๆแล้วตอนกลางคืนเนี่ยเราจะมีฝานะคะสำหรับปิดกะละมังกันพวกหนูกันพวกแมลงที่จะลงไปรบกวนไส้เดือน แต่ตอนกลางวันก็อากาศบ้านเรานะคะ มันจะอบอ้าวนิดนึง เราก็จะเปิดฝาไว้นะคะ ตรงนี้พาเดินมาดูอีกชั้นหนึ่ง ชั้นนี้ยังไม่เต็มนะคะ ก็เป็นชั้นเหล็กค่ะ วางไว้จริงๆเราไว้ใช้วางของมากกว่า ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นมูลไส้เดือนที่เราร่อนแล้วค่ะ เราก็จะใส่กระบะเอาไว้ พอมีใครซื้อเราก็จะตักบรรจุแพ็กเกจค่ะ ในแต่ละวันเนี่ยเราก็ต้องมาคอยเช็คดูนะคะ ว่ามีอะไรลงไปรบกวนเขาหรือเปล่า แล้วก็คอยปาดหน้ามูลไส้เดือนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปร่อน ป๊อบเริ่มเลี้ยงไส้เดือนมาตั้งแต่ประมาณกลางปีที่แล้วนะคะ ช่วงประมาณเดือนมิถุนา ตอนนั้นเริ่มต้นที่แค่4กะละมังค่ะ 4กะละมังนี่ใช้ไส้เดือน1โลนะคะ 1โลแบ่งออกเป็นกะละมังละ250กรัมนะคะ ได้4กะละมัง แล้วก็ค่อยๆขยายเพิ่มขึ้นมานะคะ ค่ะ ก็จาก4กะละมังในวันนั้นนะคะ เมื่อประมาณปีที่แล้ว ตอนนี้ก็สูงสุดอยู่ได้ที่ประมาณ120กะละมังนะคะ หรือว่าแล้วแต่ว่าเราทำไหวที่สเกลไหน แล้วก็ปรับให้เหมาะสมกับการดูแลของเราที่เราดูแลไหวนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูมุมอื่นๆค่ะ เราจะพาไปดูมุมที่เราใช้สำหรับแช่ขี้วัวนะคะ ก็คือขี้วัวก่อนที่เราจะเอามาใช้เลี้ยงไส้เดือนของเราเนี่ยค่ะ เราต้องมีการหมักการแช่เพื่อที่จะให้เขาสะอาด แล้วก็ปลอดภัยกับน้องไส้เดือนของเรานะคะ ก็สาเหตุที่เราจะต้องแช่จะต้องหมักก็คือไล่พวกสิ่งปนเปื้อนที่จะมากับ ขี้วัวนะคะ แล้วก็คือที่สำคัญเนี่ยเราต้องไล่ความร้อนออกไปจากขี้วัวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าขี้วัวยังมีความร้อนอยู่เอาไปใช้เลี้ยงไส้เดือน น้องเดือนของเราก็จะหนีค่ะ อย่างน้อยแช่หรือว่าหมักทิ้งไว้ประมาณ 3 คืนนะคะ 3 น้ำคอยเปลี่ยนน้ำทุกวัน ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่เราปลูกผักนะคะ ผักหลักๆที่ปลูกตอนนี้ก็คือจะเป็นพวกสวิสชาร์ดแล้วก็เคล แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกบรรยากาศภายในฟาร์มของเรานะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแปลงถั่วฝักยาวค่ะ ตอนนี้ต้นค่อนข้างสูงเชียวนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆฟาร์มเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพาค่ะ งามเขียวมากนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบ แล้วก็ได้รู้จักโตเต็มฟาร์มของเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รับรองว่ายังมีอะไรดีๆอีกมากเพื่อนๆติดตามค่ะ